เราเคยตื่นตัวไปกับคำว่า New Normal กันเนาะเมื่อตอนต้นปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ย จนตอนนี้นะครับกลางปี 2021 New Normal มันกลายเป็นแค่ Now ไปแล้ว เมื่อทุกองค์กรเริ่มจะชินกับการทำงานแบบ Remote Work กัน ซึ่งก็รวมถึงพนักงานของเราหลายๆคนด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงจุดที่เราอาจจะต้องยอมรับแล้วว่า แม้จะหมดวิกฤตนี้ไปแล้ว Zoom หรือ Microsoft Teams เนี่ยก็น่าจะยังอยู่กับเราไปอีกยาว
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 192 อยู่กับผมท็อปณัฐวุฒินะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ไม่แน่ใจหลายๆท่านน่าจะเริ่มได้ยินข่าวแล้วว่าหลายๆประเทศเลยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการเริ่มผ่อนปลนมาตรการต่างๆในการควบคุมโรคระบาด และทำให้หลายๆองค์กรเนี่ยเริ่มมาวางแผนกันใหม่แล้วว่าหมดวิกฤตนี้แล้วเขาจะปรับตัวกันไปในทิศทางไหนดีนะเพราะว่าจากงานวิจัยหลายชิ้นนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ค้นพบกันว่าพนักงานหลายคนยังต้องการความยืดหยุ่นในการทำงานในรูปแบบของ Remote Work อยู่ แม้ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปแล้วหรือหมดวิกฤตแล้วก็ตามเนี่ยดังนั้นการปรับตัวสู่โลกหลังวิกฤตเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในการบ้านชิ้นสำคัญที่ผู้นำในหลายๆองค์กรโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาในตอนนี้นะครับต้องมาทำการบ้านแล้วแหละว่าเขาจะวางแผนยังไงเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะ ยากกว่าการเข้าสู่วิกฤตอีกก็ได้ เพราะจริงๆการเข้าสู่วิกฤตเนี่ยมันปรับตัวง่ายครับมันต้องปรับตัวไปในทิศทางเดียวอยู่แล้วแหละพอหมดวิกฤตเนี่ยเราก็ต้องมาคิดกันแล้วแหละครับว่า ในเมื่อมันมีความเป็นไปได้เยอะกว่าเดิมเนี่ยเราจะพาองค์กรเราไปในทิศทางไหนกันดีและสำหรับผู้นำองค์กรที่กำลังจะวางแผนพาองค์กรของท่านออกจากวิกฤตเนี่ยวันนี้เราจะมาชวนทุกท่านนะครับวางแผนกันในระยะยาวดูว่าหลังจากนี้เนี่ย องค์กรของท่านรวมถึงวัฒนธรรมองค์กรของท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรถึงจะสอดคล้องกับการทำงานในรูปแบบใหม่นี้ได้โดยในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะพูดถึงในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนสักนิดหนึ่ง ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยองค์กรของเราควรที่จะมีระดับของการ Remote Work เป็นยังไงเราจะ Remote Work 100% ไปเลยหรือเราจะ Hybrid หรือเราจะ Offline 100% เหมือนเดิมสัดส่วนแบบไหนที่มันกำลังดีกับองค์กรเรามีปัจจัยไหนบ้างที่เราต้องพิจารณา เพราะบางองค์กรเนี่ยอาจจะสามารถ Remote Work ล้วนๆได้เลยใช่ไหมครับแล้วบางองค์กรอาจจะต้องเข้าออฟฟิศกันเป็นส่วนใหญ่เหมือนเดิม แต่คำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นแบบไหนและเหมาะกับแบบไหน วันนี้เรามีบทความหนึ่งครับจาก Harvard Business Review เนี่ยที่ได้ให้แนวทางการพิจารณาที่น่าสนใจมากๆเลยแล้ววันนี้ผมเลยอยากที่จะมาแชร์กับทุกท่านนะครับเริ่มกันเลยละกันอย่างแรกนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องพิจารณาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือธุรกิจของเราหรือรูปแบบการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนเพราะองค์กรที่งานส่วนใหญ่สามารถทำได้ในแบบ independent เลยหรือทำได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการ remote work มากกว่าเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ใช่ว่า งานที่ต้องใช้การทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะเราก็เห็นว่าหลายๆองค์กรที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังทำได้แบบค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่เราต้องมาพิจารณาตรงนี้ครับว่าการที่จะทำให้ทีมงานเนี่ยร่วมมือกันได้ดีในสภาวะของการ Remote Work เนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมากขึ้นมาหน่อยจากฝั่งผู้บริหารเองว่าจะเอื้อให้เกิดการทำงานแบบนี้ยังไง แล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าบางงานเราก็รู้ว่าจริงๆมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำออนไลน์ ซึ่งเรื่องสนุกของยุคนี้ก็คือว่าเมื่อหลายๆองค์กรเริ่มที่จะปรับตัวได้เนี่ยเราก็เริ่มเซอร์ไพรส์กันเนาะว่าเอ้ยบางงานเนี่ยจริงๆมันทำออนไลน์ได้นี่หว่า ดังนั้นเมื่อเรามาสำรวจดีๆแล้วเราจะพบเห็นว่าจริงๆงานที่เราเคยคิดว่าต้องทำออฟไลน์เท่านั้นเนี่ยจริงๆมันอาจจะทำออนไลน์ได้ก็ได้นะครับ ดังนั้นในเรื่องของรูปแบบการทำงานสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือ รูปแบบการทำงานของเราเนี่ยมันพอเป็นไปได้ไหมที่เราจะปรับให้มันเป็นแบบออนไลน์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า nature ของการทำงานของเราปกติมันเป็นแบบไหน มัน independent มากน้อยแค่ไหน หรือถ้ามันต้องใช้การร่วมมือกันมากๆเนี่ยเราพร้อมแค่ไหนที่จะเอื้อให้เกิดสภาวะเหล่านี้ และผู้นำระดับย่อยของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะเอื้อให้ทีมของเขาเนี่ยทำงานแบบร่วมมือกันได้มากน้อยแค่ไหนในสภาวะของการ work from home หรือ remote work ถ้าข้อนี้ผ่านเราก็สามารถที่จะปรับองค์กรของเราในรูปแบบที่เหมาะสมได้นะครับ อีกอย่างที่เราต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับ ก็คือประสบการณ์ของพนักงานว่าเขามีกับเรามากน้อยแค่ไหน ตั้งแต่คนที่เข้าทำงานใหม่ แล้วก็คนที่เลื่อนตำแหน่งใหม่ๆเลยครับ ช่วงที่สำคัญที่สุดสำหรับกลุ่มนี้ก็คือการเข้าออฟฟิศในช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อเขาสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้น เข้าใจสภาพแวดล้อมบริบทองค์กรได้รวดเร็วขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับ ก็คือเช่นเดียวกับประเด็นแรกเลยก็อาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิม เราต้องจัดสรรพื้นที่ จัดสรรอีเวนต์หรือโอกาสให้เขาได้มามีปฏิสัมพันธ์และเข้าใจสภาพแวดล้อมกันในรูปแบบที่ใหม่ไปเลย เพราะในช่วงของวิกฤตเนี่ยหลายๆองค์กรจะไม่มีทางเลือกสักเท่าไหร่นะครับ เรารับพนักงานเข้ามาเราก็ต้องหาทาง onboard ออนไลน์ให้ได้ แต่ในอนาคตเนี่ยแม้องค์กรจะปรับตัวเป็น Remote Work ส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะต้องมาคำนึงใหม่อีกรอบนะครับว่า onboarding ให้กับพนักงานทั้งเก่าและใหม่เราจะทำยังไง โดยตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ทั้งองค์ประกอบของออฟไลน์และออนไลน์เนี่ยมาผสมผสานกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดได้แหละ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญแต่ว่าหลายๆคนมองข้ามนะครับ ก็คือพนักงานเราเนี่ยชอบแบบไหน เพราะจริงๆความชอบของพนักงานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความสำเร็จในการทำงานแบบ Remote Work เลยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วทุกอย่างเหมาะแต่พนักงานเราไม่ได้ชอบเนี่ยมันก็อาจจะล้มเหลวได้เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกๆองค์กรเนี่ยมีความแตกต่างในรูปแบบของตัวเองรวมถึงตัวพนักงานของแต่ละองค์กรก็จะมีความแตกต่างกันในส่วนของเขาเองด้วยเหมือนกัน หลายครั้งที่เราจะทำงานได้ดีแค่ไหน แต่พอความชอบของพนักงานเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยความเปลี่ยนแปลงนี้มันก็อาจจะไม่เป็นไปตามแผน ดังนั้นในการวางแผนระยะยาวเนี่ยเราต้องอย่าลืมนะครับว่าความเห็นของพนักงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย ข้อสุดท้ายที่อาจจะไม่ต้องขยายความเยอะก็คือเรื่องของค่าสถานที่นะครับ ค่าสถานที่ค่าบำรุงรักษาเนี่ยข้อนี้เป็นข้อได้เปรียบสำคัญของการ Remote Work อยู่แล้ว มันช่วยลดค่าสถานที่ค่าใช้จ่ายในการดูแล แล้วก็เป็นเรื่องที่ มักจะถูกนำมาพิจารณาเสมอนะครับ แต่โดยสรุปเนี่ยก่อนที่เราจะตัดสินใจวางแผนว่าองค์กรของเราเนี่ยจะ Remote Work กันในระดับไหน เราจะต้องมาพิจารณาครับว่าโดยพื้นฐานของการทำงานของเราเนี่ย เราทำงานเป็นทีมได้มากน้อยแค่ไหน เราต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมในรูปแบบไหน แล้วเราพร้อมไหมครับที่เราจะต้องออกแรงเพื่อสร้างบรรยากาศของการทำงานเป็นทีมในรูปแบบของ Remote Work ให้เกิดขึ้น เพราะถึงแม้มันจะเป็นไปได้เราก็ทำให้มีประสิทธิภาพได้เนี่ย ถ้าสุดท้ายแล้วเราชั่งน้ำหนักดูพบว่าทำงานแบบเดิมไปดีกว่า เราไม่ได้มี benefit ในการ Remote Work ขนาดนั้น บางทีมันอาจจะไม่คุ้มสำหรับบางองค์กรก็ได้นะครับ รวมถึงเราก็ต้องวางแผนการ onboard พนักงานให้ดีนะครับ ว่าจะช่วยให้เขาปรับตัวให้เข้ากับองค์กรได้มากขึ้นยังไงในอนาคต ทั้งรูปแบบของออฟไลน์และออนไลน์หรือแบบที่ผสมผสานกันแล้ว รวมถึงอย่าลืมสอบถามความคิดเห็นของพนักงานนะครับว่าชอบการทำงานแบบไหนมากกว่ากัน พิจารณาองค์ประกอบเหล่านี้ให้ครบถ้วนครับ ชั่งน้ำหนักให้ดีว่าองค์กรของท่านเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือลดลงและมันคุ้มค่ากับความพยายามในการปรับตัวนี้หรือเปล่า พิจารณาปัจจัยเหล่านี้ครับควบคู่กับค่าใช้จ่ายที่อาจจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดจากการที่เราไม่ต้องเช่าออฟฟิศไม่มีค่าบำรุงรักษาสถานที่และสุดท้ายนี้นะครับเมื่อเราผ่านวิกฤตนี้ไปแล้วเนี่ย การปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหลังวิกฤตก็เป็นเรื่องที่ผู้นำหลายท่านเนี่ยต้องมาเริ่มพิจารณาตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่าจะพัฒนารูปแบบการทำงานแบบ Remote Work หรือ Hybrid Work หรือ Normal Work ต่อไปยังไงในอนาคต แล้วก็ต้องพิจารณาตั้งแต่นโยบายขององค์กรครับ รูปแบบการทำงานบริหารก่อนที่จะพาองค์กรเราไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดังนั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่เราจะมาเริ่มสร้างบทสนทนาร่วมกับพนักงานครับ ว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งเป็นอย่างต่ำที่เราผ่านมาเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างและเพื่อนำประสบการณ์และองค์ความรู้เหล่านี้มาร่วมกันออกแบบชีวิตการทำงานที่ลงตัวกับทุกฝ่ายในอนาคต และในโอกาสหน้านะครับ เราจะมาพูดกันถึงปัจจัยด้านวัฒนธรรมองค์กรที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.